มื้อนี้มาเลี้ยงงัวจ้า เป็นเด็กเลี้ยงวัว หรือว่าผู้เฒ่าเลี้ยงงัวก็ได้เนาะค่ะ ชมทุ่งนาไปนำนะคะ เบิ่งข้าวเฮาไปนำ ข้าวเฮากำลังงามเนาะค่ะ เดือนนี้ก็เดือนสิงหา กว่าจะฮอดมื้อที่เพิ่นออกฮวงก็คงจะอีกประมาณจักสองเดือนเนาะค่ะ ปลายเดือนสิงหาแล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้จะกันยาตุลาก็คงประมาณเดือนตุลาก็คงจะออก ข้าวก็คงจะเริ่มออกกันเนาะค่ะ ก็ประมาณเกือบสองเดือนกว่าๆเนาะค่ะ ก็คงจะได้เก็บเกี่ยว แต่ช่วงนี้ก็มาหาเลาะหายางเล่นเลี้ยงงัวไปนำ ย่างเลาะชมวิวไปพร้อมจ้ะ มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากะบรรยากาศบ้านนาบ้านนอกเฮาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ หาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงสัตว์ตามประสาเกษตรกรบ้านเฮาเนาะค่ะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้เฮากับมองบ่เบื่อนะคะ บรรยากาศดีๆ หายางเลาะเก็บบรรยากาศอยู่ทุ่งนามาเบิ่งมาฝากกันจ้ะ เพราะว่าเฮากะแค่เกษตรกรบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ กะทำนาปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ไปตามประสาเนาะค่ะ เฮาก็ปล่อยไป ให้เพิ่นกินข้างนอกแน่ ให้อยู่ข้างในแน่เนาะค่ะ แล้วแต่ว่าเฮาสิหาหญ้าได้เฮาก็ให้อยู่ในคอก หาหญ้าบ่ได้เฮาก็ให้ออกมากินข้างนอกจ้ะ งัวเฮาก็บ่หลายโตเนาะ มีอยู่น้อยๆ พอได้ย่างเบิ่งได้ พอได้เบิ่งได้แยงเพิ่นว่า บ่หลายบ่น้อย ก็พอดีๆค่ะ พอดีเลี้ยงได้ บ่หลายเกินไป หลายเกินไปเฮาก็สิเฮ็ดบ่ไหว หรือว่าจะเมื่อยไป ก็เก็บบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกๆคนเนาะค่ะ อ้อมทุ่งนานี่ก็จะมีคลอง คลองที่เฮาขุดไว้ ตอนนี้ผักบุ้งเต็มเลยเนาะค่ะ หน้าแล้งนี่ก็จะมีผักบุ้งอยู่ในนี่เต็มอยู่ พอหน้าฝนเพิ่นก็จะมีน้ำมีดอกบัว หน้าแล้งน้ำแห้งเด้ค่ะ คลองนี่บ่มีน้ำ แต่หน้าฝนก็งามอยู่ค่ะ มีน้ำพร้อม เฮาขุดคลองหน่อยอ้อมเลยเนาะค่ะ เป็นตรงนั้นก็จะมีคลอง คลองต่อกันเลยค่ะ แต่ว่าไอ้เม็ดคันแท่ขันไว้ เป็นระยะระยะเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นคลองน้อย มีน้ำพร้อม น้ำไว้ถ้าใส่ในการที่เอาใส่ข้าวใส่น้ำเฮาเนาะค่ะ เพื่อว่าเวลาที่ฝนบ่ตกค่ะ เฮาก็เตรียมน้ำไว้พร้อม ถ้าเกิดว่าช่วงหนึ่งช่วงใดที่ฝนบ่มีเฮาก็ได้เอาน้ำจากตรงนี้ใส่ข้าวเฮานะคะ ซึ่งข้าวเฮาก็มีบ่หลายดอกค่ะ มีประมาณนี้แหละค่ะ สองงานหน้า งัวน้อยก็กำลังกินหญ้าอยู่นี่ค่ะ ให้เพิ่นย่างออกกำลังกายมื้อนี้เนาะ หญ้าเฮาก็มีหลายอยู่ เฮาก็บ่ต้องใส่เครื่องตัดหญ้ายากเนาะค่ะช่วงนี้ เพราะว่าเฮาเอาไว้ให้งัวเฮาย่าง แต่ว่าฝั่งนี้เนาะค่ะ ฝั่งนี้เฮาตัดหญ้าเอาค่ะ เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอา ฝั่งนี้ฝั่ง ฝั่งคันนาทางนี้เฮาเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอาแต่ว่าฝากคลองฝั่งนั้นเฮาให้งัวยางกิน บ่ต้องตัดค่ะ มา ชมบรรยากาศดีๆทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะอยู่นาเฮาก็ เลี้ยงงัว เฮ็ดนา ปลูกข้าว เฮ็ดทุกอย่างที่เฮา เฮ็ดได้เนาะค่ะ ก็ตามประสาชีวิตชนบทบ้านเฮาเนาะค่ะ หาอยู่หากินแน่เทิงหากินเทิงเฮ็ด ไว้ถ้ากินเนาะค่ะ ปลูกข้าวไว้ถ้ากินอันนี้ก็ข้าวของ นาเพื่อนบ้านกำลังงามเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีดีเด้อค่ะพุ่น มื้อนี้บ่มีแดดค่ะ ก็อาจจะมืดๆในจักหน่อย แต่ว่า บรรยากาศก็ดีดีเด้อค่ะเพราะว่ากล้องเฮาอาจจะบ่ชัดแต่ว่าก็มองเห็น โดยตาเปล่านี่สงามมากแต่ตอนอยู่ในกล้องอาจจะเบิ่งบ่งามเท่าใดเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาก็ พยายามเก็บภาพสวยๆมาฝากอยู่ค่ะ แต่ว่า ภาพบ่ค่อยชัดเท่าใดค่ะ มาชมบรรยากาศดีๆอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นหมองหนึ่ง บริเวณนี่สวยๆนะคะ วิวสวยมาก ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำของเฮา มีหญ้าพร้อมปลูกหญ้าไว้พร้อม แถมหญ้าแฝกพร้อมด้วยค่ะริมๆนี่จะเป็นหญ้าแฝก อันนี้ก็จะต้นเอ่อ ต้นมะถั่วแห้เนาะค่ะ แล้วก็ต้นผงชูรสต้นกล้วยป่ากล้วยเฮาค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินถ้าขายนำค่ะเป็นสินค้าพร้อม อันนี้ก็หญ้าที่ไว้สำหรับงัวค่ะ ต้นกระถินนี่เฮาก็ปลูกไว้สำหรับแพะ ตอนแรกเฮามีแพะนะคะตอนนี้เฮาก็ปล่อยแพะไปแล้ว ก็ยังเหลือต้นกระถินไว้อยู่ไว้ถ้า ถ้าเกิดว่าเฮาอยากเลี้ยงอีกเฮาก็เอามาเลี้ยงได้ค่ะ แต่ว่าก็สิตัดออกให้มันแปลนจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อทำความสะอาด ขอบสาเฮาจะได้บ่รก ดอกบัวเฮากำลังงามอยู่ในสากำลังหลายค่ะ นี่เฮาก็ทำความสะอาดไปบางส่วน เริ่มเก็บกวาดเนาะค่ะตรงนี้ก็ยังรกอยู่ทำความสะอาดบ่ทันได้เสร็จฝั่งนั้นเสร็จแล้วยังฝั่งนี้จ้ะตรงนี้ยังบ่ทันได้แล้วก็ต้องเอาเครื่อง มาตัดออกมาทำความสะอาดอีกเทียนึง กำลังงามเลยค่ะต้นกระถินงามๆต้นกระถินงามมากเลย กำลังเป็นตาเก็บ ผ้าเลี้ยงแพะจั่งซี้เฮาก็มาเอาได้เนาะค่ะ อยู่ แถวนี้ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่บ้านเฮา บ้านเฮาอยู่ตรงนั้น บ้านเฮาอยู่ติดภูเขานะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าภูเขาเขาสามยอดบ้านเฮาชื่อบ้านบ้านเขาสามยอดเด้อจ้ะนี่ยอดที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ภูเขาที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นสิไปเป็นหมู่บ้านของตำบลเฮาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละค่ะ ทุ่งนาภูเขาบรรยากาศดีๆมีวิวสวยๆให้เบิงได้ทุกมื้อเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชม พี่น้องมาเบิงบรรยากาศดีๆบ้านเฮาค่ะ ที่นี่ลพบุรีนะคะบ้านเฮาเองจ้า